ก็ เรียนท่าน เดชาใจโชคท่านนายอำเภอศรีบุญเรือง ท่านสุรชัยพงมา ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูและก็ท่านสจสุรศักดิ์และก็ หัวหน้าส่วนราชการทุกคนทุกท่านครับ สิ่งที่ท่านได้รับชมนี้คือเป็น ศิลปะรำแม่ไม้มวยไทยโดยค่ายมวยลูกนเรศวรนะครับอยู่ที่ตำบลหนองว่า อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เป็นค่ายมวยของสมิงดำสอจารบูล นะครับสมิงดำก็คือคนลาดยางหล่อหรือว่าคนศรีบุญเรืองของเรานี้ เด็กๆที่รำในครั้งนี้ก็มีเด็กอำเภอศรีบุญเรืองด้วยกัน สองท่านนะครับก็คือเจ้าหยกเพชรหรือว่าเจ้าผีน้อยและก็เจ้ารถถังหรือเจ้าเด็กชายอาชนัยนะครับตอนนั้นก็เป็นเด็กอำเภอเมืองนะครับ นั่นขอฝากเลยครับว่าเรามีงานอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมทางในจังหวัดนะครับขอ ขออยากเห็นความสำคัญของ มวยไทยคีตามวยไทยนะครับเพราะว่า จริงๆค่ายมวยรุ่นในส่วนนี้ก็มีนักมวยด้วยกันสิบกว่าชีวิตนะครับ ตรงนี้ก็ บางคนนะครับก็ ยังไม่ปิดเทอม นะครับเพียงก็ขอฝากนะครับฝากนะครับ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับถ้ามีงานไม่ว่าจะเป็นงานกาชาดก็ดี งาน อาตอนสังก็ดีหรือว่างานอะไรต่างๆนะครับอยากจะมีการแข่งขันชกมวย หรือว่าจะมีการ โชว์ศิลปะคีตามวยไทยฝากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกอำเภอนะครับในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับช่วยกันเป็นเจ้าหยกเพชร เจ้าหยกเพชรลูกในสวน หรือว่าเจ้าดอกไม้ป่าเป็นไปชื่อเมืองก้องเมืองไทย นักมวยหญิงเป็นละอองดาวหรือว่าแม้แต่ดาวประกาย บางคนก็เป็นยอดเสกสรรไอ้สู้ขนมต้มแล้วก็รถถังเล็กนะครับ จริงๆนักมวยก็เราก็มีหลายคนหลายท่านนะครับอย่างเป็นเพชรนำชัยช่วงนี้ก็ชกเสร็จให้พักผ่อนนะครับหลายๆตัวด้วยกันหลายๆคนด้วยกัน ที่มานี่คือช่วงนี้เขาปิดเทอมแล้วนะครับ ยังขอฝากแล้วฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับว่าถ้ามีงานอะไรไม่จะเป็นงานการงานสงกรานต์งานบุญบั้งไฟใครจะจัดมวยก็ยินดีรับใช้นะครับจริงๆแล้วเป็นการส่งเสริมเป็นการหารายได้ให้กับเด็กนะครับในช่วง และเป็นการอาชีพเขาจะได้ หนึ่งเขาจะได้มีค่าค่านะครับเงินเอาไปเลี้ยงครอบครัวนะครับขอฝากด้วยนะครับว่าค่ายมวยรุ่นในสวนนั้นก็อยู่ที่ตำบลหนองว่าอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ มวยผู้นำคือเจ้าของค่ายคือสมิงดำสอยจารบูล หรือว่าที่เรารู้จักไอต้านะครับเด็กชายไอหรือว่าตาทาวุฒิตุ้มทองนะครับก็ขอฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับให้พิจารณามวยไทยกีตามวยไทยด้วยนะครับ มวยไทยกีตามวยไทย มรดกโลกสู่ซอฟต์พาวเวอร์นะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะนำมวยไทยเนี่ยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของหนองบัวลำพูให้ได้นะครับและขอฝากนะครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นหัวหัวหัวหลักหัวหลักของเราก็คือว่า เป็นผู้ที่จะกำหนดงบประมาณในการที่จะมาสนับสนุนมวยไทยกีตามวยไทยนะครับก็ขอฝากไว้เลยครับ